ชัดขึ้นมาอีก แล้วก็กลิ่นเนี่ยคือมาเต็มรสชาติมาเต็มเลย ยินดีรับทุกคนเข้าสู่ 99 Vapor นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Nevoks นะครับ แบรนด์หนึ่งที่มาแรงอย่างต่อเนื่องเลย ย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก 1 เดือนที่แล้วเนี่ยเป็น 1 แบรนด์ที่ผมแทบจะไม่ได้ฉายตามองเลยนะ แต่ทุกวันนี้เนี่ยเรียกได้เลยว่าไม่มีใครที่ไม่รู้จัก Nevoks แล้วนะครับ เพราะว่ามี 1 ตัวที่โด่งดังมากๆเลยกับเจ้า Nevoks Feeling นะครับ มีคนใช้งานเยอะแยะมากมาย มี feedback อย่างล้นหลามเลย ตอนนี้ก็เปิดตัวกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับกับเจ้า Nevoks Pagee ตัวนี้ ใครที่ยังไม่เคยเห็นนะครับ หรืออยากจะรู้สเปค รู้ข้อดีข้อเสียของเจ้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมกันภายในคลิปเลย ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามารับชมครั้งแรกนะครับ สามารถกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันไป โอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่ตัวแพ็กเกจกันก่อนเลยนะครับ ด้านบนจะเขียนว่า Nevoks แบบนี้นะครับ มากับรูปตัวพอตเลยนะครับ น่าจะเป็นรูปที่เท่ากับขนาดจริงเลยนะครับ ดูจากรูปก็สวยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูด้านในกัน ข้างล่างจะเขียนว่าเพจจี้นะครับ ซึ่งเป็นชื่อรุ่นของเขานั่นเองนะครับ ประมาณนี้เรียบๆง่ายๆเลย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ คุณสมบัติพิเศษต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอยหรือว่าเป็น NX chip อะไรก็ว่าไปนะครับ อีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นให้เราดูแบบด้านข้างนะฮะ ให้ดูความบางของมันนั่นเองตัวนี้ ด้านหลังนะ ตัวนี้เขาก็จะบอกว่าภายในแพ็กเกจเนี่ยให้อะไรเรามาบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูพร้อมกันอยู่แล้ว ตรงนี้ข้ามไปก่อนนะครับ ถัดลงมามาพร้อมกับ address นะครับ อีเมลเว็บไซต์อะไรก็ว่าไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG YouTube อะไรของเขานะครับ สามารถดูได้จากตรงนี้เลยนะถัดลงมาตรงนี้ก็จะเป็น QR code ทั่วไป ส่วนตรงนี้จะเป็น Scan and Check นะครับ เราสามารถเอาตัวนี้เนี่ยไปสแกนได้นะครับ ว่าสินค้าเราเนี่ยเป็นของแท้หรือเปล่านะครับ สามารถดูได้จากตรงนี้เลย ไปดูด้านในกันอย่างรวดเร็วนะครับ นี่เปิดมาเราเจอกล่องแบบนี้นะครับ กล่องเนี่ยค่อนข้างสวยนะครับ แต่แอบเปิดยากนิดนึงนะ นี่เปิดมาเจอพระเอกก่อนเลย แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ พักพระเอกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูก่อนว่าภายในกล่องเนี่ยเขามีอะไรมาให้บ้างนะครับ ส่วนของที่ให้มาในกล่องนะครับ เราจะต้องดึงไอตัวฟองน้ำตรงนี้ออกก่อน เราก็จะเจอกล่องแบบนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ทั่วไปเลย user manual นะครับ แล้วก็ใบแบบ warranty card นะครับ ใครที่อยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติมไปอ่านกันได้นะ ต่อมาเป็นสายชาร์จ USB Type C นั่นเองนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วนะครับ กับเจ้า Nevoks เนี่ยสายชาร์จเนี่ยใช้งานจริงไม่ได้นะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะสั้นเกินไปนะครับ แต่ใครที่แบบว่าใช้ได้ก็ใช้แหละแค่นั้น โอเค เก็บไว้ และสุดท้ายนะครับกับคอยเขาให้คอยเรามา 2 ตัวนั่นเอง หมดแล้วนะครับกับของที่ให้มาในกล่องนะ โอเค กลับมาที่ตัวพระเอกของเรานะครับ กับเจ้า Nevoks Pagee ตัวนี้บางแล้วก็เบามากนะครับ เห็นไหมอันนิดเดียวเองนะครับ ซึ่งขนาดเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่หน่อยนะครับ แต่ว่าบางและเบาจริงๆนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมากับน้ำหนักเพียงแค่ 70 กรัมเท่านั้นเอง ถือว่าน้อยมากๆเลยนะสำหรับ Pod System ตัวหนึ่งเนี่ยนะครับ ดูจากความบางเห็นไหมมีความโค้งมนแบบเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวผมวัดให้ดูเลยนะครับ ลองวัดกับ Feeling ตัวเก่านะครับ Feeling เนี่ยหนากว่าเยอะมากเลยนะครับ เห็นไหมถือว่าตัวนี้ความบางเนี่ยเรื่องของความบางและการพกพาเนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะครับเหน็บน่าจะง่ายนะตัวเนี้ยแบบใส่กระเป๋ากางเกงกระเป๋าเสื้อมันไม่นูนออกมาไงนะครับตอบโจทย์มากๆในเรื่องของการพกพานะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสีค่อนข้างสวยตัวนี้นะครับสังเกตดูดีว่าสีมันจะเป็นการไล่เฉดสีนะครับเป็นสีแบบเขียวอ่อนนะครับลากมาถึงดำเลยนะหรือว่าจะดำลากไปเขียวอ่อนก็ได้แล้วแต่จะเรียกนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นสี dark green นะครับนอกจาก dark green เนี่ยก็ยังมีสี black นะครับมี violet rainbow นะครับแล้วก็ space gray นั่นเองทั้งหมด4สีนะครับชอบสีไหนก็ไปจัดกันได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดหลักๆกันก่อนนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยวัสดุหลักๆของเขาทั้งตัว pod และตัวเครื่องนะครับจะเป็น PCTG ทั้งหมดเลยนะครับทั้ง2แบบเลยนะครับเดี๋ยวเริ่มดูจากที่ตัว pod กันก่อนวิธีการเอาออกมานี่แบบนี้นี่อ่ะเท่ปะเป็นแม่เหล็กด้วยนะครับไม่ค่อยเห็นนะไม่ค่อยเห็นนะ pod ตัวไหนที่จะแบบดึงออกมากลางๆแบบเนี้ยตัวนี้ถือว่าเก๋ๆเก๋ๆนะครับซึ่งตัวแท้งเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแบบเหลี่ยมๆโค้งๆแบบเนี้ยถือว่าสวยดีตรงนี้ก็จะเป็นตำแหน่งที่ไว้เติมน้ำยานั่นเองด้านล่างก็จะเป็นตำแหน่งที่ไว้ใส่คอยนะครับแล้วก็แม่เหล็กอันเบลเลอร์เลยนะครับตัวนี้ดูดแรงมากนะครับดู เห็นปะแล้วก็แน่นแน่นมากด้วยนะครับเห็นไหมดูนะผมเข้ายังไม่ใกล้นะ ดูดแล้วนะครับแม่เหล็กเนี่ยโอเคเลยส่วนด้านบนจะเป็นเรื่องของ drip นะครับซึ่งตัวนี้ drip ปากเป็นแบบแบนๆเข้ากับรูปปากได้ดีพอสมควรเลยนะครับแต่ตัวนี้นะครับเป็นครั้งแรกของ Nevoks เลยนะครับที่สามารถเปลี่ยน drip tip ได้ตัวนี้ใครไม่ชอบแบบแบนๆนะครับสามารถเปลี่ยนเป็นแบบกลมได้เป็นแบบ510 drip tip อะแต่ตัวในกล่องเนี่ยจะแถมแบบแบนๆมาใครชอบแบบกลมๆ510ก็ไปเปลี่ยนได้เดี๋ยวเราจะลองใส่คอยให้ดูกันก่อนเลยแล้วกันนะครับคอยให้มา2ขนาดนะครับคือ SPL 10มีขนาด 0.6 โอห์มและ 1.0 โอห์มตัว 0.6 เนี่ยตัวนี้เนี่ยเขาแนะนำให้เล่นกับน้ำยา freebase นะครับสามารถปรับกำลังไฟได้ตั้งแต่ 15-25 วัตต์นะครับส่วนตัวนี้ 1.0 นะครับแนะนำให้เล่นกับ Salt nic สามารถปรับกำลังไฟได้ตั้งแต่ 10-13 วัตต์นะครับอันนี้เราเลือกเป็น 1.0 แล้วกันนะครับโอเคใส่เข้าไปอย่างนี้ ค่อนข้างแน่นนะครับโอเคนี่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเติมน้ำยากันก่อนซึ่งน้ำยาที่เราจะนำมาใส่วันนี้นะครับปกติเราจะเติมมาโบโลนะครับแต่วันนี้เราจะเติมมาโบล่า มาโบล่ากลิ่นแอปเปิลเลยนะครับเป็นน้ำยาตัวหนึ่งที่กลิ่นค่อนข้างหอมเดี๋ยวเราจะมาดูว่าตัวนี้มันจะรีดกลิ่นได้ดีแค่ไหนนะครับแต่ว่าเราจะเติมทิ้งไว้ก่อนเลยนะครับเพื่อให้สำลีมันชุ่มน้ำยาก่อนนะเติมเข้าไปตรงนี้นะครับแล้วก็เติมน้ำยาเข้าไป นี่คำเตือนสำหรับมือใหม่นะครับควรรอสัก 5-10 นาทีเพื่อให้สำลีชุ่มน้ำยาก่อนนะครับที่เรานำมาเติมมันก่อนเนี่ยเพื่อให้มันไม่เสียเวลานะครับ10 นาทีปุ๊บเราสูบทดลองได้เลยนะโอเคประมาณนี้ครับสำหรับตัวแท้งนะไปดูกันต่อที่ตัวเครื่องนะครับตัวขั้วจ่ายไฟเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับแม่เหล็กอันใหญ่มากโอเคใส่เข้าไป นี่เช็ดเคใครเปิดเครื่องไว้แล้วแป๊บนึงปิดเครื่องก่อนใจเย็นๆส่วนประกอบของตัวเครื่องนะครับด้านหน้าเขาจะเขียนว่า Nevoks แบบนี้นะครับเป็นชื่อแบรนด์ของเขานั่นเองถัดมาข้างๆก็จะเป็นหน้าจอ LED นะครับที่หลายคนได้เห็นไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับเนี่ยด้านหน้าไม่มีอะไรมากนะครับมาดีไซน์แบบเรียบๆแบบนี้เลยส่วนด้านหลังเนี่ยเหมือนกันเหมือนด้านหน้าเลยแต่ตรงนี้จะเขียนว่าเพจจี้ส่วนด้านข้างฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มจ่ายไฟนั่นเองนะครับปุ่มจ่ายไฟจะอยู่ตรงนี้ถัดลงมาก็จะเป็นรูเสียบชาร์จ Type C นะครับแล้วก็มีแบบเหมือนที่ใส่พวงกุญแจนะครับแล้วก็แบบที่ห้อยคออะไรเงี้ยได้อยู่นะครับส่วนด้านบนปุ่มตรงนี้คือปุ่มปรับวัตต์นั่นเองส่วนด้านล่างเนี่ยไฮไลท์ของเขาเลยนะครับตำแหน่งที่ไว้ปรับ flow ลมนั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาเคลมมาว่าสามารถปรับ flow ลมได้ถึง 360 องศาเลยข้อดีของมันคืออะไรนะครับปรับง่ายเราสามารถหมุนได้อยากได้ flow ลมประมาณไหนสามารถปรับได้เลยโอ้ยแต่ว่าค่อนข้างแข็งอยู่นะครับสามารถปรับได้ซึ่งตัวนี้สอดคล้องกับเรื่องของคอยด้วยนะครับสามารถเล่นได้ทั้ง DTL และ MTL เลยเขาเคลมมาอย่างนั้นนะครับใครที่อยากจะเล่นเป็น DTL ใส่กับค่าคอย 0.6 นะครับแล้วก็เปิด flow ลมโล่งๆเนี่ยสามารถสูบแบบ DTL ได้นะครับจะได้แบบการ flow ลมดูดควันเยอะๆเนี่ยสามารถทำได้ส่วนใครที่อยากได้แบบ MTL จ๋าๆ feel อั้นๆเนี่ยให้เราใช้กับค่าคอย 1.0 นะครับแล้วก็ปิด flow ลมไปเลยซึ่งตัวนี้จะกลายเป็น MTL ได้นะครับสามารถเล่นได้ทั้ง DTL และ MTL เลยโอเคเลยตอบโจทย์แล้วก็ซื้อไปตัวเดียวเนี่ยครบเครื่องแน่นอนตัวนี้ประมาณนี้ครับกับส่วนประกอบหลักๆของตัวเครื่องนะโอเคเราไปต่อกันที่เรื่องของสเปคของเจ้าตัว Pagee Nevoks ตัวนี้กันนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาให้แบตเตอรี่มา 950 มิลลิแอมป์นะครับเพียงพอสำหรับการใช้งานสำหรับ Pod System ที่ไม่ได้มีระบบอะไรเยอะแยะแบบนี้แน่นอนนะครับและกำลังวัตต์ตัวนี้สามารถปรับได้ตั้งแต่ 5-30 วัตต์เลยนะครับตัวแท้งเนี่ยจุน้ำยา 2.2 ml และตัวนี้จ่ายไฟอยู่ที่ 3.3 ถึง 4.2 โวลต์นั่นเองนะครับน้ำหนักมากับน้ำหนักเพียง 70 กรัมเท่านั้นเองโอเคเราจะเข้าสู่ขั้นตอนของการทดสอบแล้วกันนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเราใส่เป็นคอย 1.0 โอห์มนะครับซึ่งวิธีการใช้งานตัวนี้นะครับไม่ยุ่งยากเยอะแยะเลยนะครับตามสไตล์ของ Pod System ทั่วไปเปิดเครื่องได้โดยการกดปุ่มจ่ายไฟ 5 ครั้งนะ โอเค หน้าจอเนี่ยจะขุ่นๆหน่อยนะจากความรู้สึกผมเนี่ยไม่รู้ว่าใครจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่า ตรงนี้จะเขียนว่า 12 วัตต์นะครับ เป็นกำลังวัตต์นั่นเอง ถัดลงมาตรงนี้นะครับ ตัว S เนี่ยจะเป็นปริมาณของวินาทีในการสูบนั่นเอง ตัวนี้เนี่ยเป็นค่าโวลต์ของเขา ถัดมาตรงนี้จะเป็นค่าโอห์มนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเราใส่โอห์มอะไรเข้าไปเนี่ย มันก็จะอ่านค่าโอห์มตามค่าโอห์มที่เราใส่เข้าไปนั่นเอง สามารถดูแบตเตอรี่ได้จากตรงนี้ และปริมาณพับอยู่ตรงนี้นะครับ ครบเครื่องเลยนะครับ แต่อาจจะดูยากนิดนึง เพราะว่าตัวหนังสือเนี่ยมันติดกันแบบนี้เห็นไหมนะครับ อาจจะสังเกตได้ยากหน่อย ส่วนตรงนี้นะครับคือการปรับวัตต์ เราสามารถปรับได้จากปุ่มนี้นะ13 14 15 16 นะครับทีละ 1 วัตต์และกดค้างได้ พอครบ 30 ปุ๊บเนี่ยคือสุดของเขาแล้วใช่ไหมครับ เรากดอีกทีนึงมันจะวนได้มาเป็น 5 วัตต์ ส่วนใครสมมุติว่าได้กำลังวัตต์ที่ตัวเองชอบตัวเองโอเคแล้วเนี่ยสามารถกดปุ่มจ่ายไฟและปุ่มวัตต์พร้อมกันเพื่อทำการล็อกวัตต์นั่นเองเขาจะเขียนว่าล็อกเห็นไหมทีนี้เราไม่สามารถปรับอะไรได้แล้วโอเคแค่นี้ครับวิธีการใช้งานตัวนี้ไม่ยากเลยไม่ต้องปรับโหมดไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองกัน ว้าว เย็ดเคมาว่ะ ทุกคนตัวนี้เนี่ยรีดกลิ่นชัดมากนะครับรีดกลิ่นชัดความเย็นมาเต็มซึ่งตัวนี้เนี่ยไอมาโบล่าตัวนี้เนี่ยผมเคยทดสอบแล้วนะครับสำหรับพอตที่แบบรีดกลิ่นชัดๆเนี่ยและตัวนี้เนี่ยทำกลิ่นออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับคือวินซี่ก็วินซี่เถอะนะครับอันนี้ไม่ได้อวยนะพูดจริงๆนะ ทำไมมันฉ่ำขนาดนี้วะนะ นี่เราแค่12 วัตต์เองนะถือว่าฉ่ำมากเลยสำหรับคอย 1.0 นะครับเล่นเป็น feel แบบ MTL จ๋าๆเลยอันนี้เราปิด flow ลมอยู่นะครับเดี๋ยวลองเปิด flow ลมดูแล้วกัน feel โล่งก็ดีนะตัวเนี้ย คือ feel มันชัดครับ feel มันชัดระหว่างที่เราปิด flow ลมเนี่ยมันจะอั้นขึ้นมาแบบอั้นอ่ะใครที่แบบดูด MTL จะรู้เลยว่าแบบ feel มันจะอั้นมากพอเปิด flow ลมปุ๊บเย็ดเคแม่งโล่งแบบเห็นได้ชัดเลยตัวนี้ดีนะครับตัวนี้ดี ดีแต่ชอบแบบปิด flow ลมมากกว่าปิดก่อน แต่หมุนยากนิดนึงนะครับหมุน flow ลมค่อนข้างยากหน่อย โอเคเราเพิ่มวัตต์กันดีกว่าเดี๋ยวเราดูว่าตัวนี้ล็อกวัตต์ไหมโอเคเขาล็อกเราไว้ด้วยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเราใส่เป็นคอย 1.0 ใช่ไหมเขาจะให้เราปรับได้แค่15 วัตต์เท่านั้นเห็นไหมพอกดปุ๊บมันจะกลับมาที่ 5 แล้วเพราะฉะนั้นจะขึ้นอยู่กับเรื่องของการใส่คอยด้วยนะครับถ้าเราใส่ 0.6 เนี่ยสามารถปรับได้ถึง 30 วัตต์แหละแต่ตัวนี้เป็น 1.0 นะครับ15 วัตต์ละกันสูงสุดเลย โอเคมาลองดู ชัดขึ้นมาอีกทุกคนชัดขึ้นมาอีกแล้วก็กลิ่นเนี่ยคือมาเต็มรสชาติมาเต็มเลย เย็ดเคทำเป็นเล่นไปนะครับนีวอกเนี่ยออกตัวดีๆมาเยอะมากเลยนะตอนนี้นะทั้ง Feeling แล้วก็ทั้งตัวเพจจี้ตัวนี้นะครับชื่อมันจะอ่านยากๆนิดนึงมันจะเพจแต่มี e 2 ตัวนะครับเพจจี้นะครับหน้าตาเหมือนเพจเจอร์ใครเคยใช้เนี่ยไม่เด็กแล้วนะ โอเคครับ หลังจากที่เราได้ทดลองทดสอบ feel สูบไปแล้วนะครับ แล้วก็ได้รู้สเปคของเจ้าเพจจี้ตัวนี้ไปแล้วนะครับ ความรู้สึกส่วนตัวผมเนี่ย ผมว่ามันค่อนข้างโอเคเลยนะครับ แล้วก็คุ้มค่ากับราคาด้วย เพราะว่าราคาเนี่ยไม่ได้สูงมากนะครับกำลังน่ารักเลย เรื่องของฟังก์ชันในการใช้งานสี หรือแม้กระทั่งแบบปุ่ม flow ลม หรือการเล่นได้ทั้ง Dtl และ Mtl เนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ โอเค ครบเครื่องมากๆ คือซื้อไปตัวเดียวเนี่ยมันจบแน่นอน เพราะว่าเราสามารถเล่นได้ทั้ง Dtl แล้วก็ Mtl เลยกำลังวัตต์ก็ถือว่ากำลังดี 30 วัตต์เนี่ยเราก็เล่นได้กว้างพอสมควรแหละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของความบางนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยบางมากนะครับ คือทรงมันอะจะใหญ่หน่อย แต่ว่าความบางเนี่ยคือบางจริงๆนะครับ ซึ่งเวลาที่เราจะเหน็บใส่กระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกงเนี่ยคือมันไม่นูนออกมานะครับ นึกภาพตามคือเวลาเราใส่ไปเนี่ยมันถ้าเป็นแบบเหมือน feeling ตัวนี้เห็นไหมถ้าใส่เข้าไปในกระเป๋ากางเกงมันจะนูนๆออกมาเป็นแท่งๆนะฮะแต่ตัวนี้เนี่ยคือบางๆใส่เข้าไปก็จะไม่นูนออกมานะครับ วัสดุอุปกรณ์ก็ถือว่า โอเคแหละเข้ากับราคาสมราคาของเขาเลย โดยรวมถือว่าโอเคสำหรับใครที่อยากจะหา Pod System ตัวหนึ่งที่ค่อนข้างครบเครื่องนะครับ ตอบโจทย์เลย ส่วนใครที่เคยใช้ นีวอร์ค มาแล้วนะครับ รู้จักหรือไม่รู้จักก็ตามนะครับ สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกเพื่อนๆได้นะครับ ใครเคยใช้ว่ามันดียังไง feedback เป็นยังไง คอมเมนต์เข้ามา ส่วนใครอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมทั้งตัวเพจจี้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ Feeling ตัวเก่าหรือว่าน้ำยาที่เราใช้งานอะไรก็ตามเนี่ยสามารถเข้ามาสอบถามได้ที่ Line @99 Vapor ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ ใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ สามารถกดไลค์กด Subscribe และถ้าชอบมากๆ กดกระดิ่งเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราต่อไป วันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบละกัน ขอบคุณครับ